ดีครับ
อยากให้โอเบแนะนำตัวแล้วก็บอกหน่อยว่าเรื่องเนี้ยเรารับบทเป็นใคร
โอเบปันนวินนะครับรับบทเป็นโตเกียวครับ ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆละกันโตเกียวก็จะเป็นเด็กแลกเปลี่ยนเนาะที่กลับมาจากอเมริกา เขาก็มีความอ่ารักตัวเองมากขึ้นเพราะเขาได้เจออะไรหลายๆอย่างคนเดียวเนาะเขารักตัวเองแล้วก็รักสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็เอ่อ แล้วก็เอ่อเป็นตัวแม่สายแฟชั่นแล้วกันครับเขาชอบแต่งตัวอยากมีความฝันอยากเป็นสไตลิสต์ครับ
ถ้าการันตีความแซ่บ โอเบในเรื่องเป็นไงล่ะ
ถ้าเป็นโตเกียวละกันโตเกียวก็ให้ความแซ่บสักเจ็ดละกันเป็นเรื่องการแต่งตัวเพราะเขาชอบแบบแต่งตัวแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยเขาชอบแฟชั่นอืม
โตเกียว ถ้าบอกบอกว่าเราโตเกียวแซ่บในแบบตัวแม่สายแฟชั่น แล้วแล้วความเข้มข้นความยากง่ายในบทของโตเกียวล่ะคะมันเป็นยังไง
เบว่าความยากง่ายมาอยู่ตรงที่เอ่อโตโตเกียวอะครับมันได้นำเสนอหลายๆมุมนอกจากเอ่อมุมของการที่เป็นเพื่อนใครสักคนเหมือนเบได้เห็นว่าเอ่อ ส่วนใหญ่อะครับ แอล จี บี ที ถูก represent ในซีรีส์ให้เป็นคนที่สนุก ให้เป็นคนที่เอ่อสร้างบรรยากาศสร้างสีสัน แต่ว่าด้วยซีรีส์ TASTE อะครับเขามีการเปิดมุมมองหลาย ๆ มุมมองที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะท้าทายเพราะเราไม่ได้เห็น reference มาก่อนหน้านั้นเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เป็นอะไรใหม่ ๆ มากกว่าอืม
ทำการบ้านหนักไหมคะกับการที่ต้องมารับบทโตเกียว
ทำการบ้านหนักไหมก็ไม่หนักมากแต่ก็ทำมาบ้างอะไรครับส่วนตัวแล้วต้องบอกก่อนว่าเบย์เป็นคนที่รักสงบเออรักสงบชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นออกแนว introvert นิดนึงแต่ด้วยความที่ character โตเกียวอะครับเขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมชอบปาร์ตี้ชอบไปอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเบย์ก็มีการแบบเอ้ยไป hang out บ้างไปซึมซับบรรยากาศไปดูว่าเอ้ยปกติคนที่เขาชอบอะไรเหมือนเหมือนกันเนี่ยเขาเขาทำอะไรกันหรือว่าเขาคุยอะไรกันอะไรเงี้ยก็มีทำการบ้านส่วนนั้นมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าโตเกียวกับโอเบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
เบว่าไม่สิ้นเชิงละกัน มันมีมุมที่เหมือนแล้วก็มีมุมที่แตกต่าง มันมันเหมือนการที่บอกว่าผู้ชายคนหนึ่งก็มีหลายนิสัยครับ ส่วน แอล จี บี ที ก็ไม่สามารถที่จะ รวบมาหมดว่าเขาเป็น เขาเป็นคนประเภทเดียวกัน ก็คือมันก็จะมีหลายนิสัยหลาก หลากรสชาติหลาก character ไปมากกว่ากัน ก็คือแบบอยู่ในช่องเดียวกัน แต่ว่าก็มีความแตกต่างอยู่เหมือนกัน
แล้วในเรื่องเนี้ยโตเกียวจะ คนดูจะได้อะไรจากโตเกียวบ้าง
เบว่าเอ่อโตเกียวเป็น character หนึ่งที่เบค่อนข้างรักเขามากๆอะไรเงี้ยเป็นตัวที่เอ่อหวังดีแล้วก็ หวังดีแล้วก็เอิ่ม หวังดีต่อเพื่อนละกันหวังดีต่อเพื่อนมากๆอะไรเงี้ยคิดว่าคนน่าจะรักโตเกียวในแง่ของ เอ่อ friendship มากๆเลยครับ
งั้นสุดท้ายให้โอเบฝาก ฝากซีรีส์เรื่อง TASTE แล้วก็บทบาทตัวละครของโตเกียว
อืม ครับก็ถึงโอเบจาใหม่ในวงการนะครับ แต่ก็ฝากโตเกียวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ character โตเกียวไม่มากก็น้อยรวมถึง character ของเด็กทุกๆคนในเรื่องด้วยเช่นกันครับ ก็ฝากซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บนะครับ จะ on air วันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วก็ ฝากไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณนะคะเวลาน้อย
ขอบคุณครับ ได้เลยฮะ
ขอบคุณนะคะโบเบ
ครับ